ครับ สวัสดีครับ ค่ำคืนนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก่อนนอน แฟนผมนั้น อยากจะฟังแล วันนี้ ไอ้กระผมก็เป็นศิษย์มีครูเช่นเดียวกัน วันนี้จะมาร้องแหล่อานิสงส์ของการฟังเทศน์มหาชาติ โปรดรับฟังกันนะครับ จะขอเกริ่นกล่าวกลอนเรื่องพระเวสสันดรชาดก จะขอหยิบยกขึ้นมาพรรณนา เร่รำร้อยกลองด้วยทำนองนานาเพื่อฉลองศรัทธาของสาธุชน ที่ได้นอบน้อมพร้อมใจกันมารับฟังเทศนา มหากุศลด้วยความศรัทธา ต่อพระพุทธองค์ที่ได้สร้างกุศลผลบุญบันดาล พระเวสสันดรก่อนกลับชาติมาเป็นพระศาสดาของปวงชนเราท่าน ประสงค์บำเพ็ญเป็นมหาทาน อเนกอนันต์สุจพรรณนา เฮอเงระเออ ในพระคัมภีร์นั้นมีจารึก ที่ได้บันทึกระ 1,000 คาถา ถ้าหากผู้ใดระมีใจศรัทธาระฟังเทศนาให้ครบ 1,000 วันเดียวให้จบระฟังครบทุกตอน ตั้งแต่ทศพรจนถึงนครกัณฑ์ กุศลราศีก็จะได้มีมากลาย กุศลราศีก็จะได้มีมากลาย แล้วท่านจะได้พบองค์พระศรีอารย์ คัมภีร์กล่าวไว้ในมารยสูตร พระศรีอารย์เทวบุตรนะ ได้ฝากสุนทรละแก่พระมาลัยใน การครั้งก่อนต่อครั้งเมื่อตอนเยี่ยมเยือนวิมาน ถ้าหากผู้ใดใครพบอาตมาให้ฟังเทศนาซึ่งคาถาพันเรื่องพระเวสสันดรทั้ง 13 กัณฑ์ ก็คงให้ท่านละพบผ่านอาตมา พระศรีอริยะ ว่าเมตไตรละสังพระมารายมาอย่างนี้ และนาให้ตกแต่งการเทศน์เพื่อเป็นการบูชาธรรมเทศนาทีละกัณฑ์ละกัณฑ์ ก็จะประสบพบศาสนาของพระศาสดาองค์พระศรีอานปรารถนา สิ่งใดจะได้ดังต้องการสุขเกษมสำราญ ว่าเปรมปรีอยากได้รูปงามตามปรารถนาในคัมภีร์นั้นว่าเอาไว้อย่างนี้ ประสงค์สิ่งใดจะได้สมฤดี ก็เพราะว่ามีต้นไม้มหัศจรรย์ ต้นกัลปพฤกษ์ระนึกได้ดังใจ ว่าจะนึกสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นละ น้ำเต็มเปี่ยมฝั่ง ชนะอัศจรรย์ จนนกกานั้นก้มกินกันสบาย ไม่อดไม่อยากข้าวไม่ยากหมากไม่แพงละฝนฟ้าก็จะไม่แล้ง น้ำไม่แห้งเหือดหาย ไม่แล้งและไม่ท่วมละจนท่วมหฤทัย จะจรลีเรื่อยไหลไปตามคลองคงคา ก็นี้ระนาสีกาประสบ
ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันพรุ่งนี้ฟังตอนต่อไป ขอบพระคุณครับ